สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ พบกับทีมงาน PlayUlti กับการแนะนำเกมเด่นน่าเล่นจาก Steam ประจำเดือนมกราคมปี สองพันสิบแปด กันนะครับ สตาร์ทกันในเดือนแรกของปี สองพันสิบแปด กับเดือนมกราคม เกมเด่นๆ เจ๋งๆ ที่บรรจุเข้า Steam นั้นก็มีมากมาย ดังนั้นทีมงานขอคัดเกมเด่นๆ เจ๋งๆ ที่เราแนะนำและน่าซื้อในช่วงเดือนมกราคมนี้กันนะครับ ประเดิมด้วยเกมแรกกับ Street Fighter V Arcade Edition เกมต่อสู้ระดับตำนานที่มีการอัปเดตกันมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตัวละครที่มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ให้ได้เล่นกันอยู่เรื่อยๆ ตลอด สอง ปีที่ผ่านมา และในครั้งนี้มีการอัปเกรดครั้งใหญ่ในชื่อ Arcade Edition กับการเพิ่มโหมด Arcade และ Extra Battle ให้ได้เล่นกัน รวมไปถึงระบบ V-Trigger ที่เพิ่มเข้ามาให้กับตัวละครได้สร้างสรรค์คอมโบสุดร้ายกาจอีกด้วย นอกจากนั้นมีการเพิ่มตัวละครเข้าไปอีก หก ตัวละครในเวอร์ชันนี้ นำทีมโดยสกัด ซากุระ บลังกา เป็นต้น คอเกม fighting ที่มีเกมนี้อยู่ใน Steam อยู่แล้ว จะได้อัปเกรดเวอร์ชันนี้แบบฟรีๆ ส่วนใครที่ยังไม่มี สิบหก มกราคมนี้ เตรียมตัวซื้อกันได้ครับ เกมต่อมากับ Hidden Dragon Legend เกมแอคชั่น สองจุดห้า ดี จากประเทศจีน กับสไตล์เกมแบบกำลังภายใน ด้วยเรื่องราวของจอมยุทธในการเดินทางแก้ไขปริศนาในพื้นที่โบราณสถาน โดยนอกจากแอคชั่นสนุกๆแล้ว ยังมี puzzle ปริศนาให้ได้คิดและเสริมทักษะกันอีกด้วย กราฟิกของเกมก็ไม่ธรรมดา เพราะใช้ Unreal Engine โฟร์ ในการพัฒนา สำหรับเกมนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้ ใครชอบเกมแอคชั่นผสมปริศนาไม่ควรพลาดครับ เกมต่อมาเป็นแนวเกม อาร์ พี จี ครับ กับ Lost Sphear ผลงานดีมีคุณภาพจากทีม Tokyo อาร์ พี จี Factory ค่ายเกมที่อยู่ภายใต้ของ Square Enix กับเรื่องราวการผจญภัยของเด็กหนุ่ม ในการออกตามหาความทรงจำในอดีต โดย gameplay นั้นจะทำให้คุณคิดถึงเกม อาร์ พี จี สไตล์คลาสสิกกันเลยทีเดียว ยิ่งคนที่เคยเล่น I Am Setsuna บอกเลยว่าไม่ควรพลาด เกมนี้จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ ใครที่ชอบเกม อาร์ พี จี สไตล์นี้กดซื้อล่วงหน้าไว้เลยครับ แฟนๆ Dragon Ball มีกรี๊ดแน่ๆ กับเกมนี้ครับ Dragon Ball Fighter Z เกมต่อสู้ สองจุดห้า ดี ที่ขนเอาตัวละครจากซีรีส์ Dragon Ball Z มากมาย รวมไปถึงระบบการต่อสู้ที่ได้ทีมพัฒนา Arc System Works ผู้เคยผ่านผลงานเกมต่อสู้อย่าง Guilty Gear Series และตัวละครใหม่อย่างหุ่นยนต์หมายเลข ยี่สิบเอ็ด บอกเลยว่ามันสะใจแน่นอน สำหรับชาว Dragon Ball Pre-Order ไว้ได้เลยวันนี้ ยี่สิบหก มกราคม ระเบิดความมันพร้อมกันบน Steam ครับ เกมสุดท้ายสำหรับเกม อาร์ พี จี ภาคต่อระดับตำนานกับ Final Fantasy สิบห้า Windows Edition หลังจากที่ปล่อยให้ชาวคอนโซลเล่นกันไปยาวๆเกือบปี โดยครั้งนี้ชาว พี ซี จะได้สัมผัสเกม อาร์ พี จี ระดับตำนานนี้กันบ้าง โดยในภาคนี้มีการอัปเกรดคุณภาพกราฟิกให้ละเอียดได้มากถึง สี่ เค frame rate หกสิบ เอฟ พี เอส และรันได้ที่ความละเอียดสูงถึง แปด เค อีกด้วย รวมไปถึงใครที่ใช้การ์ดจอของ NVIDIA ยังจะได้ใช้เทคโนโลยีจากการ์ดจอให้ความสวยและความคมชัดมากขึ้นด้วย ขณะนี้ตัวเกมมีแผนจะวางจำหน่ายในไตรมาสแรกของปี สองพันสิบแปด นี้ ใครที่รอคอยเกม Final Fantasy ภาคนี้ยังมีเวลาอัปเกรดกันอยู่นะครับ และทั้งหมดนี่คือเกมเด่นน่าซื้อบน Steam ประจำเดือนมกราคม สองพันสิบแปด ครับ ใครที่เล็งเกมไหนไว้อยู่ก็สามารถไปซื้อจับจองล่วงหน้ากันได้เลยตามสะดวกครับ ก่อนจากอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารวงการเกมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท PlayUlti ดอท คอม หรือ Subscribe ที่ช่อง YouTube ช่อง PlayUlti ดอท คอม กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่กับเกมเด่นน่าซื้อบน Steam ในเดือนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ